เอาจังหวะนี้ตีดูดเลือดครับเรามี skill ดูดเลือดอยู่แล้ว โอเค rune ดูดเลือดเราเอามานะฮะกับเพื่อการนี้โดยเฉพาะฮะ ไว้ snowball ได้นะฮะ rune ดูดเลือด
ถูกส่งออกไปแล้ว
ชึบ ชึบชึบชึบเอาล่ะเก็บ object เตรียมตัวขึ้นบ้านกันเลยดีกว่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพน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 ขอโทษ โอเคเจ็บอยู่เหมือนกันเอาแล้วเพนยังไง ตันรัวๆเลยอึ๊บโอเคตันหน่อยโอเคสวย โอ้ย จบแล้วโอเคจัดไป โอเคครับ snowball ยาวๆแบบไม่กลับบ้านนะทุกคน
เอา object โอ้โหบ้าเอ้ย เออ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 ยิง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 
ยิงไปยิงไปยิงไป เรียบร้อยล้างโอ้โหแล้วตันสวนมาจังหวะนี้เรียบร้อย ละดันต่อแล้วเพนมาแล้วโอ้โหจูบัสเตอร์ได้แล้วเทนก็มาตันเร็วตันเร็วแล้วลิงจะมาหลบได้ แล้วโอ้ย กูก็ไม่รู้จะหลบทางไหนแล้ว <laughs> มาทุกทิศทุกทางเลย